อี พี นี้เราจะมาบอกวิธี การทำกระโปรงสอบนะคะทุกคน กระโปรงสอบอันนี้เราได้เป็นกระโปรงทรงตรงนะคะยังไม่ได้ ขีดสอบเข้านะคะทุกคนเนาะ เราจะมาทำกระโปรงทรงสอบกันนะคะ เริ่มกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาสีน้ำเงินจะได้เห็นเนาะ อุปกรณ์เราก็จะมีไม้บรรทัดตรงไม้บรรทัดโค้งอันนี้ใช้มาหลายปีก็เลยซีดไปหน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็ ที่จริงเขาใช้ ดินสอนะคะดินสอเล็กๆดินสอกดนะคะสร้างแบบ ว่าเส้นมิลเดียวก็ไม่ได้นะ อันนี้เราแค่ทำให้ดูนะคะอุปกรณ์ต้องใช้ดินสอกดนะคะแหลมๆนะคะแหลมๆนิดๆนะคะเส้นเล็กๆนะคะเพราะว่าเราเรียนมิลหาดมิลนึงก็ไม่ได้เนาะ อันนี้เรามาใช้เมจิแทนเพราะว่ากล้องจะได้เห็นค่ะก็เลยใช้เมจิเพราะว่าถ้าใช้ดินสอมันมองไม่เห็นค่ะเข้าใจนะคะเพื่อนค่ะ ค่ะทีนี้มีอุปกรณ์ของเรานะคะสำหรับการสร้างแบบแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ นี่นะคะสกอตเทปไว้แปะแยกแบบต้องใช้สกอตเทปเท่านั้นนะคะเพราะว่าที่ใช้สกอตเทปเพราะว่าเขาใสไงเนาะใสแล้วสามารถมองเห็นเส้นข้างล่างได้เนาะโอเคเข้าใจเนาะ ทีนี้อ่ากระโปรงทรงสอบนะคะเราก็จะวัด เส้นเส้นนี้นะคะเส้นเส้นชายกระโปรงนะคะมือใหม่ค่ะ เราจะใช้เมจิกสีน้ำเงินเพราะว่า อันเส้นเดิมมันสีแดงเดี๋ยว จะงงกันนะคะนี่ค่ะ เรานี่แหละจะงงเองเนาะ เข้าจากชายนะคะเข้าจากเส้นข้างนะคะนี่เส้นข้าง สองเซนนะคะ สองเซนแล้วเราก็ตีขึ้นมาสะโพก ตีเส้นตรงขึ้นมาสะโพกเลยนะคะจืดอ้าวแห้งไปแล้ว โอ้ แห้งไปแล้วค่ะทุกคน นะคะถ้าตรงนี้มัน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 เยอะไปเราก็ตี ตีเส้นให้มัน balance นะคะทุกคนเนาะเพราะว่ากระโปรงทรงสอบนี้เขาจะใส่ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยทุกคนเนาะจะสวยค่ะ นี่ค่ะสอบเข้ามาอย่างนี้นะคะนี่แผ่นหน้านะคะ เส้นสีน้ำเงินนะคะทุกคนนี่สอบ สอบเข้าสองเซนนะคะทุกคนเนาะสองเซน ทีนี้ข้างหลังข้างหลังก็ ก็วัดจากริมกระดาษเหมือนกันจะสองเซน นี่ สองเส้นนะคะ จากเส้นข้างไหมไม่ใช่ริมกระดาษโน่พูดผิดพูดถูกนะ ทีนี้ก็ใช้ไม้บรรทัด ตรงนะคะขีดมาใส่ ตรงสะโพก นี่ค่ะถ้าเส้นมัน ไม่ balance ก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง โค้งใหม่นะคะโค้งใหม่ ให้เส้นเขา balance กันนะคะทุกคน ให้กลมกลืนว่างั้นเนาะเนาะ นี่ค่ะเอาแค่นี้ค่ะกระโปรงทรงสอบ คือเราขีดข้างเข้าสองเซนนะคะ ขีดตรงชายเข้าสองเซนนะคะทุกคนเนาะ เพื่อนๆมือใหม่จับมือทำคงเข้าใจกันอยู่เนาะไม่ติดไหมนี่ติดอยู่ นะคะเดี๋ยวมาจับมือทำเรื่องการวางแบบดีไหมคะทุกคน เจอกันนะคะวันนี้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันลงคลิปก่อน แชร์ไว้ดูนะคะมือใหม่จ้าสร้างบ่อยๆจะได้จำได้เด้อจ้า จิรวรรณนำเสนอ